ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องบ้านนอกบ้านนาเฮาครับ วันนี้ผมก็มี ออกมานะครับ มาซื้อ นะครับ ลาบนะครับ ตอนแรกก็ว่าสิซื้อมา ซื้อเนื้อแบบสดมาเฮ็ดเองนะครับ แต่ว่า ซื้อมาเฮ็ดเองแล้วครับพี่น้องมันก็บ่แซ่บคือเขาเฮ็ดครับ แต่ว่าร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านประจำของผมครับ เป็นร้านต้มลาบนะครับ ถือว่าแซ่บ ที่สุดอีกร้านหนึ่งนะครับ ในเมืองอุบลของเราครับก็เป็นร้านประจำของผมครับ ที่มาสั่งกินซื้อกินประจำครับ แล้วผมก็จะซื้อใส่ถุงครับกลับ ไปกินหม้องเฮ็ดงานนะครับ เพราะว่ามัน ก็เสี่ยงในเรื่องของโรคภัยนะครับเนาะ ครับ พี่น้องผู้ใดนะครับ ผมอยากกินนะครับ ผมก็ขอแนะนำขอเชิญชวนนะครับ นะครับร้าน โมการลาบลาบต้มย่างนะครับ มีทุกอย่างครับ รสชาตินี่ ผมการันตีเลยครับว่าแซ่บ อีหลีครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดมาบ่ถืกไปบ่ถืกครับ เข้าไปในแอปนะครับ เพื่อสั่งให้ Delivery ไปส่งก็ได้ครับเพราะตัวนี้เพิ่นจะมีพวก บริษัท Delivery นะครับ หลายบริษัทนะครับ ที่เพิ่นลงไว้ในแอปนะครับ สามารถสั่ง ให้เขาไปส่งให้ได้ครับ ถ้าลูกค้าถ้า พี่น้องผู้ใดอยากกินนะครับ แล้วก็มาบ่ถืกนะครับซื้อไปลองเบิ่งครับ ผมทุกอย่าง รายการอาหารทุกอย่างนะครับ มันห้าสิบบาทครับ ครับ รายการอาหารทุกอย่าง อย่างละห้าสิบบาทครับ เมนู ครับ ทุกอย่างและทุกรายการอาหารห้าสิบบาทครับ ถือว่าเป็นร้านที่แซ่บอีกร้านหนึ่งคือกันครับ คนหลายครับลูกค้าหลายก็เป็นร้านหนึ่งร้านหนึ่งครับที่ผม พามากินนะครับ พิกัดก็อยู่แถวสี่แยกกิโลศูนย์อุบลเฮาครับ มาถามแถวนั้นได้เลยครับเขาเจ้าก็สิแนะนำมาได้ถือเลยครับ แต่ว่าถ้ามาบ่ถือก็โทรถามสอบถามมาได้ครับ เบอร์โทรตามที่เห็นครับผม นะครับ เพิ่นใจดีครับให้หลายครับ ผมเจ้าของร้านเพิ่นครับเว้าง่าย นะครับ ผม ครับขอเชิญชวนพี่น้องครับไป มาทางสาย อ่า กินเนื้อกินหยังนะครับ ขอแนะนำร้านนี้นะครับ พวกหมูพวกหยังก็มีคือกันครับ มีคือกันครับ เดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งครับผม ครับ บรรยากาศการเพิ่นเฮ็ดนะครับ บรรยากาศที่ลูกค้าเพิ่นก็เจ้า มาซื้อกินซื้ออยากครับ อืม ครับ ก็ถือว่า เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะครับที่คนนิยมแล้วก็ รสชาติอาหารที่แซ่บนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องผู้ใด มาทางสายลาบเนื้อลาบ สุกลาบดิบครับก็เชิญครับ ประเทศสะอาดครับรสชาติก็แซ่บครับ ครับบ่ได้ท่าดนครับเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดบ่ดนครับตัวนี้ นะครับ ถ้า ลูกค้ามาบ่ถูกผู้ใดมาบ่ถูกจั่งซี้ก็สามารถสั่งทาง Delivery ได้ครับผม ครับ มี Delivery หลายบริษัทครับที่เพิ่นลงไว้ครับผมมาแล่นมาเอาอาหารสั่งอาหารครับถ้าไผมาบ่ถูกอยู่ทางไกลทางไกลครับ ผมก็ขอแนะนำเลยครับร้านนี้ครับโมการลาบลาบต้มครับผม ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับที่เพิ่น กินนะครับครับผมครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้นี่ส่ำนี้ซะก่อนครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมไปซื้อหยังหม้องใดที่ คน มักกินมาหยังผม อะไรเดี๋ยวก็สิถ่ายให้พี่น้องลงเบิ่งพี่น้องเบิ่งนะครับอันนี้ก็อย่าลืมครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับมีคลิปดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นช่องน้องใหม่ครับผมฝาก กดติดตามกดไลค์ในเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับสวัสดีครับ